May ก็คือเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนก็ได้นะคะอ้าวต่อไปเนาะอันนี้ไล่ไป
เป็ดปัก
ต่อไป
แอ
at เรามาดูนะคะ
แอนเด
อันนี้เรามาใส่ตรงนี้ค่ะ อันนี้อ่านว่าไง
แอ
Bad ก็คืออย่างเช่น you are so bad ก็คือเธอแย่มากๆเลยนะต่อไปตรงนี้ค่ะ
แบ
cat เพราะว่าคือ C ออกเสียงไงนะ C ออกเสียงไง
เซอร์
เซอร์หรือเคอC เคถ้ามันเป็นเสียง voice เสียงก้องนะลูกจะออกเคแต่ถ้าเสียงเป็น voiceless คือเสียงไม่ก้อง คือมันจะออกเป็นตัวเซอร์เซอร์เซอร์เป็นตัวซอโซ่ไปเลยนะคะอย่างคำว่า Celsius ก็คือองศานะคะลูก
อันนี้เป็น
ดังนั้นอันนี้อย่าง cell phone อย่างเงี้ยโทรศัพท์นะคะอ้าวต่อไปคำนี้คำว่าอะไรคะ
แ
Cat นะ ต่อไปคำนี้อ่านว่าอะไรคะ
แร
Rat ต่อไปคำนี้
แม็ก
Mad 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 แปลว่าบ้า นี่เธอบ้าหรือเปล่าเนี่ย Are you mad
ไม่บ้าหรือเปล่า
ใช่เลยอ้าวต่อทวน
เขาว่าปิดไอ้ได้คำว่าดัก
เอออ้าว โอเคคำนี้ et e ออกเสียงยังไง
อย่าไปหู
e ออกเสียงไงคะ
ไปหนังตี
E A E A นะคะตัว E แล้วก็ T ออกเสียงเธอ ก็ S เธออ่านว่า S ค่ะ โอเคเลยมาดูนะคะกับคำนี้ค่ะเออ sorry เนาะ
ดีเดอดัก
อ้าว มานี่เลย นี่อ่านว่าอะไร
เบส
Bet แปลว่าการพนันนะลูกนี่ I bet you นะ ฉันท้าพนันเธอเลยนะฉันท้าพนันเลย Bet ต่อไปอ่านว่าอะไร Set เออตัวนี้ล่ะคะ
เร
Fed ตัวนี้ไม่อ่านเพชรนะ อ่านเฟอเฟอเอส fed ต่อไป
เอสเรด
Red ต่อไป
เม
Met เป็นช่องที่สองของคำว่า meet meet met met แปลว่าพบเจอพบเห็นนะคะ
พูดแล้วเมดอ่ะ
อะไรนะ
เมด
อ๋อ mate อย่างเช่น roommate เป็นเพื่อนร่วมห้องค่ะ
กูคนที่เขาดูนี่ไม่เยอะเกินไป
เออ
ไม่
อ้าว
เอา
โอเค อันนี้อ่านว่าอะไร
แอม
M ใช่ไหม
ไอ O L คานไม่ไหว
อ้าวก้านภูแบบนี้ไหมก้านภูแบบนี้ไหม
ไม่ใช่อัน
ไม่ใช่
มีคนขโมยผมไป
เออ
มีคนขโมย
เหรอโอ๊ยไม่ลองแล้วลูก
เต็มเต็ม
ไม่ลองแล้ว
นี่ถ่ายคลิปให้แม่ดูละ
เออไม่เอา ไม่เอาเนาะ
ให้แม่ดูเลย
เดี๋ยวไปหาใหม่เอาไหม เดี๋ยวจะช่วยหาเอาไหมคะ แต่ว่าตอนนี้ขอสอนหนังสือก่อนเนาะ โอเคไหมคะ โอเคเนาะ การภูเก่งนะ ไม่ร้องแล้ว ใช่ เข้าใจเลย แต่ว่าเล่มมันเล็กไง ต้องหาดูดีๆก่อน มันอาจจะติดที่ไหนก็ได้
ฮัลโหลฮัลโหลดัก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 
โอเคไหมคะ
ฮัลโหลเป็ดฮัลโหลฮัลโหล หลวงพ่อเป็ด ฮัลโหลฮัลโหลหลวงเป็ดหนึ่งเป็ดสองหลวงพ่อเป็ดตำสาม
ก็การภูเก็บไว้ตรงไหนอะคะ
แก้มตกไว้พอกับตัวพี่เป็ดภาคสอง
อ๋อ เหรอคะ
ฮัลโหล1 2 3 เป็ด แก้มเคยฟังว่าหนูร้องพี่เป็ดภาคหนึ่งผมเป็นพี่นาคภาค
เออ
เล่มใด
เคยพอพี่นาคภาคสองอันนี้พี่เป็ดภาคสอง
นั่น ครับ
แม่ผมแป๊ะ
โอเค
ว่านถ่ายคลิป
การภูมันนี่มา
อ้าว
ส่งให้แม่
โอเคเลย เดี๋ยวนะ อ้าว นี่คำว่า S เนาะที่เราอ่านไปเรียบร้อยแล้ว
ไอ้หยังใบมันเป็นหนังสือเล่มแต๊ะ
ต่อไปคำนี้อ่านว่าอะไร
เอ็ม
M นี่ A กับ M M M ตรงนี้ในส่วนของตรงนี้นะคะ เรามาดูซิ
แบม
เรามาดูซิ
แบมแบม
เอาตัวใหม่เข้ามาดีกว่า มาดูตัวอักษรใหม่นะคะ
แจ๊ะ
อ้าว ตัวนี้อ่านว่าอะไรเนี่ย
แจ๊ะ แกม
แกมใช่นี่แกม
มันมีเติมมันมีเหรอ
ต่อไป
เบแบม
อ่านว่า
แบม
แบม ตัวนี้อ่านว่าอะไรคะ
แบ ม
แบม ตัวนี้นะคะ
แบม
ตัวนี้นะคะ
แบ ม
เห็นไหมคะ ถ้าเราได้ phonetic นะ เราก็จะทราบเลยนะคะ
ไป
ว่ามันอ่านว่ายังไงเนาะ อ้าว โอเคเลย
อ้าวโอ้ย
ทีนี้ มาดูตัวนี้
อ้าว
ตัวนี้ออกเสียงยังไงคะ
อัน
อัน U N อัน
เราไม่เห็นเธอเลยนะยิ้ม
นะคะ
อัน
อันตัวนี้ดู
อันลักกี้
คำนี้เอาอะไร
กัน
กัน ตัวนี้
รัน
บัน ตัวนี้
ฟันฟัน
ตัวนี้
นัน
เห็นไหม ตัวนี้อ่านว่า
พัน
อ้าว โอเคเลยหนูผสมคำเป็นแล้วลูกนะ
อัน อัน อัน
อันนี้พันเลยเพราะว่าคำนี้อ่านว่าอันเนาะ
เป็นเอาได้
อ้าว ดู
พี่เป็ด
อันนี้
ไอ้เก้
สระ
ยังยิ้ม
<laughs> สระอีกไม่มีในภาษาไทยเนาะ
สระอี
สระอีก
สระอี
อีก อีก
เพื่ออะไรเกียบ
นี่ อีก อีกเนาะ อ้าว หนูดูค่ะลูก
หลวงพ่อเป็ด อี เอ็ม อี
อ้าว ตัวนี้อ่านว่าอะไร
เอ็มอี
กิ๊ก
อี
กิ๊กเนาะ อ่านถามว่าหนูอ่านจิกได้ไหม
ได้
ได้ เพราะมันถ้ามันเป็นเสียง voiceless นะ
โอ้นั่นมันใหญ่
ถ้ามันเป็น voiceless ออกเป็นเจอได้ตัว
บิ๊ก
G ออกสองเสียงค่ะเป็นเกิดก็ได้
เชื่อไหม
เป็นเจอก็ได้
มีคนใช้
อย่างเช่นคำว่า
กูใช้มานะ
ชื่อจอส ไอ้ชื่อจอสนะคะ
จอ
ถ้าจอนต้องเป็นตัว J แล้วนะคะ
จอ
แต่ถ้าจอสนี่ได้นะคะ
จอ
อ้าว ต่อไปคำนี้อ่านว่าอะไร
บิ๊ก
Big แปลว่าอะไรเนี่ย
ใหญ่
ใหญ่ เห็นไหม อันนี้ล่ะ
บิ๊กบิ๊ก
Stick กลายเป็นลูกตะขบซะนะลูกตะขบเลย
เป็ด
ต่อไปคำเนี้ย
นี่
นี่ตัวเนี้ย
ชื่อคนพี่
Pig แปลว่าอะไร
หมู
หมูเห็นไหมคะ
เป็ด
อ้าว โอเคเลย
หมูเป็ด
อ้าว ต่อไปคำนี้บ้าง
ซ้ำเหรอ
อ้าว A Y
ซ้ำเหรอ
A Y ซ้ำโอโอเค
ยูซาลี เขาเป็น ดังซาลี
A Y ซ้ำเนาะ
อายุซาลี บอกว่า
อันนี้แอนซ้ำ
Google
A P บ้าง
โอ้จ้าจ้า
A P บ้างนะลูกนะ
ฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวขอลองใส่ก่อน
อ้าว โอเค
Very good เอ็งลองใส่ดูดิ
อ้าวตัวนี้ค่ะ
อย่าเล่น Google A P
Google ครับ
F เนี่ย
ตัวนี้อ่านว่าอะไรลูก
F
แอปดังนั้นเอามาผสมกลายเป็น
แก๊ป
แก๊ป
แบ๊บแบ๊บ
แป๊บ
แบ๊บ
แป๊บ
แนบแนบ
แนบ
แท็บแท็บ
แท็บเห็นไหมคะ อันนี้คือในการอ่านวิชาภาษาอังกฤษจะอ่านเป็นแบบนี้นะคะ อ้าว มาดูตัวนี้
นี่ไงได้ดีแล้ว เราบินละ
ตัวนี้ อ๋อ อันนี้อ่านไปละ
เย้มันดีดิ
โอเค
ไม่ไป เอาตรง
ตรงนี้ไง
เขาเห็นกางเกงในแล้วนะ
อันนี้เราอ่านไปแล้ว E E อ่านไปแล้ว
เบรกมันโลกสีจะตาย
N อ่านไปแล้ว
ตัวหรือถ้าเห็นไส้ติ่ง
A T ก็อ่านไปแล้วเนาะ
อะไรกูไม่เห็นอะไรพวกยิงกล้องนี่ไง
ป้า
E T อ้าว โอเคเลย
ซื้อขนมไหม
จบตรงนี้นะคะ
มีเห็นโบยิ้มด้วยนะครู โบยิ้มสูงมา
อ้าว
ไปเต้น
ปัญหาก็คือว่าตอนนี้จะลองให้หนูนะคะ ลองให้พวกหนู
โดรายากิที่สามบา
ลองผสมคำเอง
ไม่เอาดิ
อ้าว
ยังอ่ะ
เอาสมุดขึ้นมาลูก
เอาคุณมาเรียนเขียนวันที่แล้วเขียนวันที่เรียบร้อย
เปิดตั้งนานแล้วครู
เอาสมุด
อู้มีคนอยากไปฟอนต์โจ๊กเกอร์
โจ
เจ็บไหม
มีคนอยากจิ้ม
คะ
มีคนอยากติ้น วิ่งทีวี
มัน
ยัง
เอา
ไม่ได้เรียนแล้วเราเนี่ย
ดีวิเตอร์ บิ๊กกี
อ้าว คำแรก
แป๊บพี่เชิญเขียนไม่เป็น
ลองดูนะ ลองผสมคำตะกี้
ไม่พอ
อ๋อ ผสมคำตะกี้ โดยที่จะกำหนด
แก้ม
สระให้บนกระดาน ดูนะ ดูซิว่าหนูจะจำได้ทั้งหมดกี่คำ
หมาวิ่งจนเปิ้ล
โดยกำหนดให้มีสระ
ทุกคนเห็นพี่
มีสระ
แบบนี้
สระอิน
โอ้โห มันจะกินไม่ได้นะเป็ดแล้วสองอัน พี่นางเป็ด
มี and
ยิ้ม
เป็ดปักกิ่ง
แล้วก็มี
สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงเป็ดปักกิ่ง
มี and นะ มีสามตัวนี้ค่ะ ที่ผสมเนาะ
<laughs> ยิ้มเห็นแล
อ้าว้
ว
คำแรก
ยัง
ลองซิว่าจะเขียนได้กี่คำ แค่10คำ
กิน
เห็น
มิน
คำว่า
มินอัน
pin
ชิน
pin
เสร็จแล้ว teacher ไปเลย เดี๋ยว teacher
บางคนยังไม่ได้
ยังไม่ได้อะไรนะ
คำว่า pin
อะไรนะ teacher พิน
pin
เขียนได้ไง ไม่ต้องเขียนแล้วครูไม่ต้องเขียนวันที่วันเธอละ
ต่อไป ถ้าใครจำ phonetic ไม่ได้นะคะ
จำไม่ได้
จำ phonetic ตัวอักษรไม่ได้ ให้หนูดูตัว
อะไรอะเย้มไปไหนอะ
ด้านนี้นะคะจำตัวภาษาอังกฤษตรงนี้นะ ตัวไหนมันออกเสียงเพอนะ
ครูในนั้นมันมีอยู่
ต่อไป
เป็นลอกหน่อย
ค่ะ
อย่าเพิ่ง teacher
ต่อไป ค่ะ
teacher แป๊บนึงนะ
ค่ะหนูเขียนอะไรคะ
เขียนดีเด้ออันเล็ก
โอ้เร็วๆอ่ะ
จะดู10 คำ
teacher อีก9 นาที
ครับ
มันอีก2 นาที 2 นาที
ไอศครีมไอศครีม
teacher ไปเลย โอ้ teacher มีกบด้วย
ต่อไป คำที่สองคำว่า sin
ฟิน
sin เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วเนาะความหมายเนาะ sin แปลว่าอะไรนะ sin แปลว่าบาปค่ะเป็น
มันเหมือนสลัดเดียวกับคันเลขเลยเนาะ
ต่อไป
ยังยังเป็ด
โอเค
เป็ดเป็ดมันเหมือนกับคันเลขเลย
ต่อไปคำที่
ให้เหรอครู
เอ๊ะ
ครูจะไปเอาก้ามปูออกมา
teacher ไม่รู้จักเสร็จแล้วเพื่อนหนูรู้จักไหมโอ้หนูจำไม่ได้หนูเดาเดาไปหมดเลยนะไปครูผมก็เดาเหมือนกันการเดา
หรอ อ้าว
คุณนะเป็ด
อ้าวต่อไป
เป็ดขนม
คำที่สาม
ก็ผมเดาเอาเด้ออะไร
คำว่า fin
ฟิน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 
fin
รู้เหรอโอ้มีกบด้วยเหรอแถวเนี้ย ผมอยากไปจับกบจังเลยอ่ะ
โอเคเนาะ
ยัง
Fin
ยังไม่รู้เลยครูเดาไปมั่ว
ยังนะ
เดา
ต่อไป
มาดิหมา
เริ่มแล้วนะ
หมา
คำว่าคำที่สี่ fan
แฟน
fan
อะไรนะ
fan
แฟนอ๋อ
fan
พัดลมแฟนยิบมันเป็นพัดลม
อ่า
เก้าใครที่แฟนนะแฟน
ต่อไป คำที่ห้า
โอ้ยอย่าพึ่งโอ้ครูเราไปมั่วเอ้ยผม
อย่าเขียนลำดับข้ออย่าลืมเขียนค่ะ
ขึ้น
Don't forget to write the numbers in to order
นี่กี่ข้อ มืดเพจจะไป ขโมยนะมืดเพจจะไปขโมย
the words that you write.
น
เก้าก็เปิดห้อง
โอเคนะ แฟร์เนาะ
เดี๋ยวมือนะ
ต่อไป
ขโมยคนจริง
คำที่ห้า
อ้าวคุณเอาไปมั่วๆนั่นแหละ
ไม่ใช่เดาไปมั่วๆลูกเราต้องใช้ความรู้ของเรา
เพื่อนอย่าใส่ ผมจำไม่ได้ ของเด็กนี่เขาว่าอ่านด้วย
ต่อไปคำที่ห้า คำว่า man
อันนั้นมัน แมน
man
โอ้ teacher teacher ชี้พอดีเลย
man ที่แปลว่าผู้ชาย
ยิ้มเร็วๆนะ ไม่เห็นแล้วนะ
teacher ชี้ตรงกับว่าไม่เห็นอะไรนะ teacher
Man ค่ะ
ขึ้นหัวแมน
Man
เมนมันต้องแมนไปแล้ว
ต่อไป
อู้ตั้งโก
คำที่
กับเห็นกับเห็น
เจ็ดค่ะ
หกไม่ใช่เหรอ
เอ้ย sorry คำที่หกค่ะ คำว่า ran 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 run ran run run ran run
แรน แรน
ran
ชื่ออะไรนะ
ran ค่ะ
เอ็งบอก
ran
เอ็งบอก พี่เป็ดจะบวช
Ran
ไม่ได้ยิ้มไม่เอา
Just right now. Pay attention to your class.
เชื่อตอบบอกอีกสักอะไรนะรอเชื่อผมอยากรู้ว่าหลวงพี่เป็ดจะ
เอ้ย
Ran
บวชตอนไหน
เติ้ลแขวน
ran
อะไรนะ
เอดีอ่ะใส่แว่นด้วยนะ
หลวงพี่เป็ดหลวงพี่จะบวชตอนไหนอ่ะ
เติ้ล เติ้ล
ว่าเอ๊ะใช่ไหม
เติ้ล
ว่าไปเรื่อย
เว้ง เชื่อผมอยากรู้ว่าหลวงพี่เป็ดจะบวชตอนไหนใครได้
ใส่แว่นไม่ได้ใส่แว่นเลย
ต่อไป
พี่เป็ดยังไม่รู้เลยผม
คำว่า
พี่เหลือกี่คำเนี่ย teacher เลข10 คำ
คำที่อะไรคะ
เชื่อกระดาษ พี่เป็ด คำที่ 7
คำที่เจ็ด คือคำว่า
ลัน รัน
sand
แซนอุ้ยแซน แซนวิชแซนวิช
Sand
อยากได้คำว่าอันบ้างจังลัน กัน
ต่อไป
มีคนยังซิ่งรถ
คำที่แปด คำที่แปดค่ะ คำว่า sun คำที่แปด
อะไรนะ
sun
เต้น
จันพระอาทิตย์
sun
จันทร์พระจันทร์
Sun แม่จันเหรอคะ
จันทร์พระอาทิตย์จันทร์ทิตจันทร์ทิต
เดี๋ยวความสมองจะจำนะจะจำความหมายผิดนะ
จันทร์พระอังคาร
เรารู้แล้วก็บอกว่าไปอย่างนั้นมันจะไปลบข้อมูลเก่านะ
มีวันจันทร์อังคาร เชื่อไม่อยากไปซ้อม
ครับ
เอารองเท้าก็มาทำไมเนี่ยอันนี้เออใช่
โอเค ต่อไป
ขโมยแว่นตา
คำว่า none none ที่แปลว่าไม่ใช่
เฮ้ยคุณนั่นสอนผมตอนอยู่อะไรนะที่เกิดแปดอะไรนะสองคุณนั้นเนี่ย
None แปลว่าไม่ใช่
แต่สั้น พระอาทิตย์อะ สั้นพระ สั้นสั้น
อ้าว
พระจันทร์
ต่อไป
ข้อ 10
None ไง
นานๆชี้คุณนั้น
ข้อที่10คำว่า
เฮ้ย
Fun
ปัน
Fun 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 ไม่เอาไม่ดูค่ะคำที่9 ค่ะ
เชื่อแป๊บนึงนะขอลองคำเดิมก่อนก็ได้
เก้า nun
ไอ้เดี๋ยว
คำที่10คำว่า fun
ไม่เจ้าจะเท่าแต่เกตขอ
อ้าว โอเคเลย อ้าวมาดูเฉลยค่ะ
เกม เก้ามันจะเท่ายังไม่เสร็จ
ว่าหนู เขียนถูกไหม
ไปมันเท่านี้แล้ว แล้วเขามาฟังแล้ว
ไม่ถูกก็แก้
แฟน
ยิ้มอย่ากระโดด
พี่ทุกข้อ โอ้ไม่ทุกข้อเราทุกข้อเลยโอ้
<laughs> ยิ้มหน่อยสิยิ้ม
เดาทุกข้อเลย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยดิ
เหมือนผมเปยพี่เปิดจำไม่ได้ ผมเป็นร้อนมา
จำไม่ได้
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเชื่อเดี๋ยวลบหมดเลยอ่ะ
อ้าว
เสียน้ำ
ผิดหมดเลยขอโทษ
โอ้โห
ไม่ใช่เลยนะ อ้าว เดี๋ยวจะไปตรวจเองก็ได้
กระดาษคำสอง
เพราะว่าเดี๋ยว
ใส่ปาก
จะไปสอนพี่เนาะ
เขียนชื่อกันเลย
ดูนะคะ
กันเลยเป็ด
ทวนคำแรกคือคำว่า
ลั่น
pin คำที่หนึ่งนะ The first one
PIN
the first one word นะคะ
ใช่หรือเปล่า
The first one word คำแรกคือคำว่า
PIN ยังไม่ได้ใช่หรือเปล่า
pin คำที่สองคำว่า
ซิ
sin คำที่สามคำว่า fin
วิน ตัวยก
คำที่สี่คือคำว่า
เปิด
เวน
fan
ผลไม้บ่อยละ
คำที่สี่แฟนนะ คำที่ห้าคือคำว่าอะไรคะ
ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
เมน
man คำที่หกคือคำว่าอะไร
แฟน
แย่ในฟกไปไหนหน้าตก
อุ้ย
ran
อุ้ย
ran
แซนขอให้ผมบ้าง
คำที่เจ็ด คือคำว่า sand
แซน
ยิ้มหันหน้ามาหน่อย
คำที่แปดคำว่า sun คำที่สองคำว่า ไอ้คำที่เก้าคือคำว่า nun
นั่น นั่น คำที่สิบฟันฟันฟันนี่
และคำที่10 ว่า fun อ้าว correct to hand back to me.
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
ไปฟังอีกมาส่งคนแรกของเราที่โต๊ะ
โอ้ย
เอาคนบอกฉันชื่อกันนะ
อ้าว write your name class and number
I don't know
คนที่มีชื่อ
ยามลืมกินมันเต้
ป.3 ป.3 คะอ้าว take a seat โฟก take a seat Obed take a seat
อะไรอ่ะนั่งแล้วเนี่ยปกติปกติปกติ
ว่า โอเค
พวกผมผิดหมดเลย
Google
นั่งอยู่แล้วเนี่ยโอ้
ง่ายไม่ใช่ตะ
น้อง
กี้เรียกโอเปกไงโฟก take a seat โอเค thank you
ยิ้มเทกซี
เหลืออันดาเนาะฟ้าใส เสร็จยัง finish come on
ยังผมยังไม่เสร็จ
หนูยังไม่เสร็จ
โนเนมกับ
เป็นไร
ยิ้มต้องลบเลย
เขียนแบบนั้นเหรอ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อะไรไม่ใช่ยิ้ม
เหรอคะอ้าวฟังนะลูก อันนี้ฝากไว้
เอ้า
ได้โอเค stop
เขียนอย่างนี้
อ้าว
เขียนลงมา
โอเค
กันเลยกันเลยกันเลย
เตรียมพร้อมเนาะ ฟัง come on
ไป
thank you.
ผมไปซ้อมมาแล้วครับ